สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมานี่ป้าอ้อยไปเอากระถางมาอีกแล้วนะจ๊ะนี่ปึ๊บรูปทรงแบบนี้ให้ป้าจ๊ะนี่ ตูดตันเพื่อนๆไม่มีรูตูดตันกระถางบัวป้าอ้อยก็จะเอามาปลูกบอนซี่อันนี้จะรัตนพลเนี่ยที่บอกว่าซื้อมาจากบ้านตา ที่มันเป็นฝอยๆแบบเนี้ยเนาะป้าอ้อยก็จะเอามาลงในนี้เอามาปลูกในนี้เพื่อนั่นแหละก็จะได้มีบอนซี่สวยๆให้มันเป็นไอ้นี้เนี่ยเมื่อเหงากวนอูเนี่ยเพื่อนๆมันอยู่ดีสบายดีนะจ๊ะ ไม่เป็นอะไรเลยสบายใจเชิบดีมาก ยอดเยี่ยม แล้วมันช่วยได้เวลาเราหน้าร้อนไงเพื่อนๆมันทำให้มันไม่ทิ้งใบแล้วเนี่ยมันก็ช่วยเพื่อนๆเห็นปะเหงากวนอูป้าอ้อยเนี่ย เริ่มสู้เลยเพื่อนๆเริ่มสู้แต่ถ้าเกิดจะให้น้ำนี่น้ำมันช่ำมากนะถ้าน้ำช่ำมากมันก็ไม่ดีนะจ๊ะต้องให้ไปแบบมันแฉะๆแห้งๆไม่งั้นจะต้นมันโอนเอง อันนี้คือบอนซี่ที่ป้าอ้อยพาดชิ้นไว้วันที่ได้เขียนไว้ป้าไม่รู้ น่าจะประมาณ1 เดือนอันนี้คือพระเจ้าตากเพื่อนๆนี่ห้องป้าอ้อยขึ้นแหละ ใครอยากได้พระเจ้าตากต้องรอนะจ๊ะ1 2ได้4ต้นจ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยจะเอามาเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง4 นิ้ว4ต้น ได้เท่านี้เองเมื่อจะผ้าไว้6ต้นอีก2อันยังไม่มีเนี่ยป้าอ้อยก็จะผ้าเนี่ยแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้ใส่ดินเล็กน้อยเนี่ยพอเขาขึ้นมาเขาก็จะอยู่ในอันนี้เนี่ยอันนี้จริงเขาสู้นะจ๊ะเขาแข็งแรง แข็งแรงที่แบบว่าจะไอ้นี่ได้แล้วจะลงกระถาง4 นิ้วได้แล้วจะถ้าเกิดไม่ลงกระถางก็อยู่แบบนี้ได้พอป้าอ้อยใช้ดินปลูกปกติเพื่อนๆมีธาตุอาหารอย่างดีเลยเนี่ยเราเอาไว้เข้าได้ป้าอ้อยเอาออกมาจากตู้อบวันนี้นี่แหละอันนี้คือพระเจ้าตากเพื่อมาอัปเดตให้พี่ป้านาอาของป้าอ้อยเห็นทุกคนไงจ๊ะว่าเราผ้าชิ้นเราไม่มีตู้อบเราไม่มีอุปกรณ์ เป็นกล้องหรือเป็นอะไรเนี่ยใช้นี่แหละกระถางแบบที่ป้าอ้อยทำแบบเนี้ยก็ทำได้ไม่เป็นไร เข้าอยู่รอดปลอดภัยเสมออ่ะทำไมทุ่งมือมันคนละฟังกันวะ เดี๋ยวใส่ไม่ได้ มา <coughs> เราก็จะมาเริ่มจากอันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยข้อดูก่อน เนี่ย ป้าอ้อยบอกเลยว่าเข้าเป็นหัวทางนั้นเลยนะเนี่ยเห็นหัวมาจ้ะนี่ หัวทางนั้นเลยเนี่ยหัวเราก็ฟังตรงกลางดีกว่าหัวเดี๋ยวต้นฟังริม เนี่ยหัวทางนั้นเลยเนี่ยรอย <laughs> มันเน่าหมดเลยเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ มันในนี่ไงมันเบียดกันจัดลุงเข้าฟังตาไม่ใช่ลุงเนี่ย หัวทางนั้นเลยเห็นป่ะจ๊ะเนี่ยมีนอมีนี้ทางนั้นเลยนี่ มัน เข้าฟังไว้ในกระถางแบบนี้แหละนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาฟังไว้ เนี่ยป้าอ้อยจะให้ดูมันถึงได้ขึ้นเป็นหัวปลาซิวปลาซ้อยเนี่ยเป็นหัวทางนั้นเลยนะจ๊ะเห็นปะ นี่ป้าอ้อยเอามานั้นเขาไหม้เมื่อเขาจะโสมเนี่ยเอาให้เข้าหยายกระทั่งไหม้ไงของซ่านเข้าอันนี้เราก็มาฟังอันริมเลยนี่ฟังทางหัวแบบนี้ หัวที่หนึ่ง อุ๊ย อันนี้ดึงรุดมาจากหัวแต่มีรากไม่เป็นไรเพื่อนๆคงไม่ตาย สอง ใครจะรู้มีหัวอยู่ตรงไหน มันก็ลูดออกมาจากแม้มันนี่แหละนี่ก็หัวนี่ดึงรากออก เนี่ยให้ป้าจ๋าเนี่ยหัวเล็กหัวน้อยตาเข้าไว้แบบนี้หมดเลย สาม นี่แหละ ขุดลึกๆนะจ๊ะพี่ป้านาอาทั้งไร่นี่ลงไป โอ้ชอบเห็นหัวโอ้อันนี้น้าวดึงทิ้งนี่ก็เป็นหัวยาวๆ หัวยาวๆนี่จุ่มมันตรงกลางนี่เลยป้าอ้อยจุ่มตรงกลางเลย เนี่ยต้องค่อยๆงัดไม่รู้ว่าเขาเกิดมาแบบไหนจ้ะ เนี่ยมันหลุด โอ้โห หัวมันเป็นงานหัวทางนั้นเลยจ้ะมันไม่ใช่งานผ้าทิ้งจ้ะ หัวล้วนๆ หัวจริงๆนี่เห็นหัวปะแล้วก็หัวเข้ามันยาวยาวๆทางนั้นเลย ทำไมมันยาววะ นี่ปลูกว่ะ อันนี้คือรัตนพลนะจ๊ะก็เป็นบอนเก้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้าพี่ป้านาอาเป็นบอนซ้วยยู่รัตนพลเนี่ยบอนเก้า เดี๋ยวขอให้ดูก่อนโอ้ เขาทิ้งไว้เยี่ยงกับไอ้นี้เลย นี่ก็หัวเนี่ยรอยน้าวนี่น้าวจะได้โยนไปเลยเดี๋ยวเพิ่มมันเป็น ไม่ได้ดูไงก็เอามานะโหตั้งกี่วันเลยเนี่ย เมื่อเขาจับตุ้ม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 ไว้นี่ นี่ป้าอ้อยเอามาให้ดูวิธีที่แบบว่ามีบอนชนิดเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบอนผ้าหัวหรือเป็นบอนที่มีหัวนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่ว่าเป็นชนิดเดียวกันแล้วเราก็อยากจะทำบอนฟอร์มกอ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้แล้วก็เอ๊ะช่วงเนี้ยป้าอ้อยมันร้อนจังเลยบอนซี่แบบอากาศร้อนมาก แดดร้อยฝนร้อยของป้าอ้อยอยู่หน้าบ้านไก่สุดสงุไม่ใช่ไก่อะไรบ้างเนาะลืมไปแล้ว อยู่ได้จ้ะเพื่อนๆตั้งตากแดดอยู่นั่นแหละ <laughs> ปล่อยกระตังก็ตากแดดอยู่งั้นเลยไก่ราชาวดีไก่สุพรรณ นี่หมดแล้วนี่แหละ ทำแค่นี้เองจ้ะอุ๊ยนี่ก็หัวนี่ เจอหัวเยอะใส่ เนี่ย ทำแค่นี้เลยนี่แล้วพอนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวห้าก่อน หมด นี่คือบอนรัตนพลเพื่อนแล้วก็นี่ก็คือวิธีการที่เราทำบอนซี่ ทำแบบ เดี๋ยวก็ล้างมือแป๊บนึงไม่งั้นจะพูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่ถนัด นี่เสร็จจ้ะ นี่ก็คือการทำบอนซี่แบบฟอร์มกอสมมติว่าพี่ป้าหนาคนได้ผ้าชิ้นบอนมาแล้วเป็นชิ้นเล็กๆเห็นปะอุ้ยไม่ยากไส้กระทั่งไม่ยากอะไรเอามารวมเข้าแบบเมื่อเราดำนานี่นี่เห็นปะอันนี้ไส้กระทั่ง ไม่มีรูจ้ะห้ากระทั่งสวยๆมาแล้วก็มาปูเข้าไว้แบบนี้แต่นี้แหละเดี๋ยวเราลดน้ำมาเดี๋ยวเข้าก็จะโตแล้วก็แข็งแรงดีแต่น้ำอะเอาแค่พอแช่กะว่ามันจะอยู่แค่ประมาณอย่างเงี้ยเมื่อนกระมังที่มีรูที่ป้าอ้อยเคยทำให้ดูอะประมาณนั้นอย่าให้เขาเยอะเกินนะจ๊ะถ้าเยอะเกินก็เมื่อดินอะมันก็จะไม่แน่นเพราะว่าเราใส่ดินใบก้ามปูกับดินในนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวต้นมันจะโอนเอ็น ดึกออกมาจากเวลาลมพัดมันก็โอนทางนู้นเองในนี้ เราจะต้องให้น้ำมันอยู่กะว่าอยู่ระดับเนี้ยให้มันช่ำข้างหน้าบนก็คือก็ต้องแห้งอ่ะให้กะนั่นแหละ เดี๋ยวก็ต้องพี่ป้านาอาก็ต้องรู้ เอาแบบนั้นนี่แล้วเข้ากับต้นเข้ากับจะแข็งแรงเนี่ยเข้าแขกเข้าแก่นแต่เข้ากับซ้วยเข้ากับน้าหลักมาจ้ะอันนี้คือบอนซี่รัตนพล เดี๋ยวป้าอ้อยขอเก็บก่อน มันสวยอะชอบเห็นแล้วก็ชอบ <laughs> มันน่ารักเนี่ยมันทำเนี่ยงาวกวนอูเนี่ยโอ้โหเพื่อน งามดีจังเลยไม่มีเหี่ยวเลยนะไอ้นู้นยังเหี่ยวไปมั้งแต่เริ่มดีแล้วเริ่มหลัดแล้ว อะไรนะ ลืมซะแล้ว อ่ะส่งไข่ นั่นแหละจ้ะมาเดี๋ยวเรามาค่ายบอนซี่พูดมากเรื่อง วันนี้ก็จะมีบอนซี่ วันนี้ใครที่มาดูคลิปวันนี้นะจะโชคดีโชคดีเพราะอะไรรู้ป่ะซึ่งจะเป็นบอนต้นเล็กต้นน้อยแต่ก็เป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยเลี้ยงมาที่เพื่อนๆไม่ซื้อ แล้วมันก็ยุบแล้วป้าอ้อยไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็ขึ้นมาเองแล้วเขาก็พาลูกพาเต้าขึ้นมาด้วยจ้ะเพื่อนๆวันนี้ถ้าเกิดใครได้จะมีดูให้จบคลิปไม่งั้นก็อด <laughs> อันนี้อาทิตย์นี้ป้าอ้อยจะบอกว่าป้าอ้อยไม่ได้ไปเอาบอนซี่เลยเพราะว่าป้าอ้อยก็ มันเป็นต้นทุนแล้วก็เอามาแล้วมันเมื่อมันก็จะเป็นบอนเก่าๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีแปลกใหม่ มันก็คือแบบพี่ป้านาอาก็จะมีครบกันทุกคนแล้วแหละเพราะว่าไอ้ที่แปลก ใหม่อะไรมันก็ราคาก็จะสูงไปหน่อยแล้วตอนเนี้ยหน้าแล้งหน้าร้อนคนก็จะไม่ค่อยเอฟหรอกถ้าบอนแพงเกินไปใช่ป่ะจ๊ะแล้วก็บอนก็มีซ้ำๆป้าอ้อยก็เลยเอาบอนที่ป้าอ้อยเลี้ยงแล้วมันยุบแล้วมันก็ <laughs> โผล่เอามาค่ายของตัวเองอาทิตย์เนี้ยแล้วก็ข้องที่เลื่อ แล้วก็ที่ป้าอ้อยเลี้ยงไว้เนี้ยแล้วก็เลี้ยงให้เพื่อนๆมาแล้วก็สวยเช่นต้นนี้ ต้นนี้จำได้ไหม ต้นนี้คือลาหูอมจันทร์นะมาค่ายไม่มีใครซื้อเลยนะ ตอนที่ค่ายก็มีซ้ำใบเนี่ยแต่นี้ป้าอ้อยเลี้ยงจนใบร่วงไปหมดมีลูกโผล่มาหนึ่งต้น มีใบไหม้มาหมดแล้วแล้วก็มีรอดแทงแข้งแรงขนาดนี้ นี่ลาหูอมจันทร์ และเนี่ยเลี้ยงลายกัดขนาดนี้มีหู้มา3-4หู้แล้วแต่เป็นหู้น้อยๆน้อยๆลาหู้อมจันทร์ต้นนี้กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาทเพื่อนๆ180 บาทเห็นไหมบอกเลยเลี้ยงมาจนสวย เลี้ยงสวยแล้วก็มาค่าย180 บาททุกอย่างมีค่าจัดส่งนะจ๊ะเนี่ยไซส์แม่พันธุ์นะจ๊ะไม่ได้โกหกนะมีลูกนะมีหัวนะดูรากได้เลย หัวก็นั่นแหละก็น่าจะใหญ่อยู่ถ้าตามโคนไม่เล็กเนี่ยแล้วดูให้ดูใบ ปิดฝ้ามือป้าอ้อยนะลาหูอมจันทร์แล้วหูกัดขนาดนี้ นี่เลี้ยงจนกัดขนาดนี้แล้วนะ180 บาท ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองมีนามว่าเทพนรซิ่งเพื่อนๆวันนั้นยังไม่กัดซี่มันไม่มีจริงๆเลยเอาเข้ามา วันนี้นี่แข้งเคิงเริ่มกัดซี่หมดแหละเริ่มกัดซี่หมดแหละต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่120 บาทเทปนอร์ซิ่งวันนั้นซื้อมาซี่เขี้ยวไม่มีซี่เลย ค่ายไม่มีใครซื้อเพื่อนๆก็ค่าย120แล้ววันนี้ก็120เหมือนเดิมจ้ะเนี่ยเลี้ยงให้กัดซี่แล้วเนาะ120ใช่ไหมใช่เนี่ยจำได้อยู่นี่แหละ กัดซี่แล้วนะแข้งก็กัดซี่แล้วแล้วก็เลี้ยงใบไม้โผล่มาแล้ว120 บาทเทปนอร์ซิ่ง ต่อไป อันนี้คืออะไรเนาะกันห้าชาลีกันห้าชาลีต้นนี้ ตอนแรกว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์นี่นะจ๊ะ เขาช่วย เลี้ยงมาเลี้ยงไปมันมีลูกมันไม่มีอะไรค่ายดูรากเพื่อนนี่คือกันห้าชาลีนะจ๊ะอยู่ตับพุทธประวัติตับ นั่นแหละอะไรสักอย่างตับมหาชาติมีพุทธประวัติมีตับมหาชาติมันจะงงเนี่ยมันจะเรียกซับซ้อนนี่แหละจ๊ะ ต้นนี้มันใบจะเรื่องดึงได้ปะ ดึงเนาะ อากาศร้อนเพื่อนนี่มีลูกแล้วหนึ่งต้นเลือดซ่องใบซ่องใบกระชังเถอะก็เข้าเป็นแม่พันธุ์แล้วเพื่อน เพราะว่าถ้าป้าอ้อยไม่ดึงแพ็คให้เพื่อนๆก็เรื่องดึงเลยจะได้เกิดใบใหม่ กันห้าชาลีกระทั่งนี้ป้าอ้อยว่าข้อ180จ้ะ กันห้าชาลี เป็นบอนซ้วยนะ บอนก็ไม่ค่อยเจอนะจ๊ะกันห้า ชาลีอยู่ตับนั่นแหละมหาชาติ180นี่ มหาชาติกับพุทธประวัติเนี่ยงงเรียกไม่ค่อยจะถูกนี่นะจ๊ะ180ต่อไป อันนี้คือวังทอง วังทอง ก็เลี้ยงเนี่ยก็นึกดูเลี้ยงเนี่ยพูกตอนเลี้ยงพูกไว้นี่ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันออกไปอยู่ข้างนอกหมดมีซ่องต้นเพื่อนๆวังทองชื่อวังทองใช่ดูราก มันมาอยู่ข้างนอกหมดเลย <laughs> วังทองมีซ่องต้นนี่ในหนึ่งกระถาง ไม่รู้ว่ามันงอกมาไหมหรือว่ามันยังไงนะก็เนี่ยละมันออกมาอยู่ข้างนอกไอ้นี้หมดเลยจ้ะ ก็ป้าอ้อยเคยเสียบไว้ผูกเข้าไว้อะ ใบเก้าคือล้วงไปหมดไม่รู้แต่มีหัวแน่นอนมีซ่องต้นมันมีซ่องต้นไม่รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันหรือว่า มันซ่องต้นฟังอยู่รวมกันนะจ๊ะอันนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าลืมแต่ไม่เคยทำอะไรหรอกอันเนี้ยมันก็คือเอามาแบ่งปันเพื่อนไม่มีใครซื้อเลยจ้ะ วังทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทมีซ่องต้นเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์แน่นอน แม่พันธุ์ชัดๆมีซ่องต้นรากขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงหัวใครจะไปทำจำนวนเลือกไปรอให้เข้ายุบ แล้วก็ไม่ยุบหรอกอันนี้น่าจะยุบแล้วโพไม่มั่นใจ อ่ะวังทองอันนี้ข้อที่160 บาท มีซ่องต้นจ้ะ ป้าอ้อยจะบอกวังทองเป็นบอนซ้วยนะ สีแดงกระดูกชัดบอนพวกนี้บอน โชว์กระดูกจะ160 บาทแล้วเป็นเขาเรียกบอนฟอร์มคอมเพล็กซ์แน่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยสูงเพื่อนๆเขาจะเป็นบอนเตี้ย ไม่เหมือนพวกบันดาลยักษ์ของป้าอ้อยทั้งหลายแบบต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้น ต้นนี้คือเพชรพระอุมาเพื่อนๆเพชรพระอุมา นี่ มีรอดใหม่นี่สี่ใบ ต้นนี้ก็ข้อที่180 บาทเหมือนกันใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะเพชรพระอุมา180 บาท เพชรพระอุมา180ไซส์ใหญ่ๆ180 บาทจ้ะเพชรพระทำไมเขียนมัน100ไม่ได้ไม่ได้ เขียนใหม่ ปากกามันเยิ้ม180 บาทจ้ะเพชรพระอุมานี่นะจ๊ะใครสนใจก็ ทักหรือโทรหาป้าอ้อยได้เลย ต้นนี้ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนๆมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางต้นนี้มีนามว่า ป้าอ้อยว่ามัน เดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกติ๊กตอกติ๊กตอกที่ค่ายแบบนี้ ท้าวไอยเลศเพื่อนๆท้าวไอยเลศมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางไอ้จริงตั้งใจเก็บไว้นะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเอามาค่าย ไม่มีค่ายเลือดเลยแหละค่ายไปก่อน <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ นี่ ต้นนี้นะจ๊ะต้นนี้ก็คือต้น ท้าวไอยเลศแม่เมื่อกี้โทรศัพท์มันดับมันตัดไปนะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยมีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่180 บาทนี่ให้ดูคู่นะจ๊ะท้าวไอยเลศเนาะเนี่ยถ้าไม่ท้าวไอยเลศก็เป็นไอ้นี่เพื่อนๆอะไรว่า สุรเซนแต่ท้าวไอยเลศอันเนี้ยป้าอ้อยจำได้เพราะว่าแยกเอามา ซื้อมาอยู่ ต้นนี้ก็คือนายมั่นและก็อันนี้ชุมพูพานจะต้นนี้คือนายมั่นและชุมพูพาน ต้นนี้นะจ๊ะ นายมั่นและชุมพูพานมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพราะว่ามันเป็นสายแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยดูต้นนะจ๊ะนี่200 บาท นายมั่นและชุมพูพานเนี่ยจ้ะชุมพูพานคลองเมืองนั่นแหละจ้ะแต่อันนี้เป็นชุมพูพานเฉยๆนะไม่ใช่ชุมพูพานคลองเมืองถ้าคลองเมืองใบเขาจะเนี่ยมีสะโพกแบบนี้เนาะ มีซ่องต้น <coughs> ต้นนี้คือ อะไรนะ นพเก้ามีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนนพเก้าอันนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทจ้ะ170 บาทนพเก้านี่นะจ๊ะมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ต่อไปนี่ไงบอนยุบ บอนยุบข้องป้าอ้อยเลยอันนี้คือต้นแม่แล้วเนี่ยพาลูกพาเต้ามาเต็มเลยนะจ๊ะหัวไม่รู้เพื่อนๆแต่ก็มีต้นเนี่ยมีลูกขึ้นมา3ต้นอันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนไม่ใช่อันนี้คือพระลักษณ์ พระลักษณ์เพื่อนๆเนี่ยมีลูกอย่างเงี้ยกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเพื่อนๆบอนยุบนะจ๊ะ <coughs> พระลักษณ์150 บาท นี่อันนี้คือพระลักษณ์นะจ๊ะ150 บาทเนาะ ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ยักษ์การุณลาดให้ประจะเนี่ยเขามีลูกใหม่หนึ่งต้นให้ประจะยักษ์การุณลาดอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเนาะ200 บาทยักษ์การุณลาดนี่200 บาท ยักษ์การุณลาด200 บาทนี่นะจ๊ะนี่เนาะยักษ์การุณลาด ต่อไป ต้นนี้ก็คือ เบญจรงค์น้ำทองที่ป้าอ้อยเคยมาทำคลิปเนาะจะพาลูกมาแบบนี้เลยนะจ๊ะและนี่ซ่องต้นนี่ให้ป้าจ๊ะมีซ่องใบเบญจรงค์น้ำทองอันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆนี่พาลูกพาเต้าใครได้ไปรับรองคุ้ม เนี่ยป้าอ้อยส่วนหนึ่งที่จะเลี้ยงให้ก็คือยุบแล้วให้ลูกเต้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วให้พี่ป้านาอาไปเลี้ยงเอาเองไปเปลี่ยนกระถางเอาเองเลยจ้ะไม่ต้องท่ามหัวแค่ไหนไม่รู้ให้ดูลูกเอา อันนี้ไม่มั่นใจว่ายุบแล้วโพ่หรืออะไรเนาะอันนี้ นางยักษ์กากนาซูนจ้ะเพื่อนๆนางกากนาซูน อุ๊ยใบเรื่องเดี๋ยวข้อดึงให้ นางกากนาซูนกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะใช่ปะใช่นี่กากนาซูน ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพราะมีไล่ต้นมากจ้ะ กากนาซูนอี กากนาซูนหรือนายเมืองเนี่ย นายเมืองเพื่อนๆนายเมือง200 บาท บางทียายเข้าปลูกไหวเข้าฟังมันในนี้มันซับซ้น อันนี้นายเมืองจ้ะเพื่อนๆจ้า200 บาทบอนสวยนะป้าอ้อยเคยลงคลิปอันนี้ไปให้เพื่อนๆแล้วนี่นะจ๊ะนี่ ลองดูนะจ๊ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่โชติใช่ปะ ใช่จ้ะอันนี้ผู้ใหญ่โชติเพื่อนๆผู้ใหญ่โชติ ต้นนี้กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ ไม่มั่นใจ ยุบน่าจะยุบแล้วโพเนี่ยผู้ใหญ่โชดอันนี้ป้าอ้อยข้อที่100แต่ต้นแม่มันจะยังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยจะมีหู้อย่างหู้ก็ยังไม่ขึ้นผู้ใหญ่โชดอันนี้ป้าอ้อยข้อที่120กันแล้วกัน120ผู้ใหญ่โชดนี่เนาะไม่มั่นใจ นี่นะจ๊ะผู้ใหญ่โชด120 บาท ต่อไป อันนี้ถนนตับถนนราชดำเนินเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลยอันนี้ต้นแม่แล้วก็ต้นลูกอันนี้บอนยุบแล้วโพอันนี้ดึงได้ไหมน่าจะเป็นใบแก้เขาแหละ ราชดำเนินนะจ๊ะไม่ใช่งาวโกนอูนะจ๊ะราชดำเนินตอนแรกใบเขาซี่เขี้ยวจ้ะแล้วเขากัดซี่เป็นแบบนี้ไม่ใช่ถนนเจริญกรุง ป้อยข้อที่200จ้ะเจริญกรุงตอนนั้นก็ค่าย200นี้ค่าย200อันนี้มีลูก อันนี้แม่อันนี้ลูกอันนี้ถนนเจริญกรุงนะจ๊ะ อยู่ตัดถนน ต่อไปอันนี้นายทองเม่นใช่ไหม นายทองเม่นเนี่ยเพื่อนตะมุตะมิแบบเนี้ยข้อที่100 บาทอ่ะ ให้มันจบ100 บาท ไม่รู้ว่า ยุบหรือโพหรืออะไรเลยแต่เนี่ยมันออกจากกระทะ เนี่ยมี3ต้นเพื่อน100 บาทอยู่ในนี้เด้อนี่100 บาทนายทองเม่น อุ๊บ อีกหนึ่งต้น อันนี้ก็ <laughs> คู่เยอะซะอย่างดีแต่ต้นน่ะมันออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็คือ ปลาบู่ทอง ต้นออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกว่ามีเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6 7ต้นแหละเพื่อนๆเนี่ย 6 7ต้นเลยอันนี้ป้าอ้อยข้อที่150ปลาบู่ทอง ปลาบู่ทอง นี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการทำบอนซี่เนาะเพื่อนๆใครจะทำบอนซี่ที่แบบว่าผ้าชิ้นไว้มีต้นเล็กๆไล่ต้นนะ เพื่อนๆก็เอามาใส่พี่ป้านาอาก็เอามาใส่กระถางตู้ตันก็ได้ช่วงนี้ห้ากระถางตู้ตันเอามาปลูกบอนซี่ได้ใส่น้ำก็กะว่าปลูกแล้วให้น้ำเขาอยู่ข้างล่างอย่าให้เขาเกิดขึ้นมาข้างบนเพราะว่าต้นเขาจะโอนเอ็นแล้วอาจจะทำให้ ไอ้นี่นะจ๊ะหนอไม่แข็งแรงถ้าเราปลูกปกติแล้วก็ให้น้ำมันอยู่ในน้อยเราคุมระดับน้ำได้จะค่อยๆดูเนาะก็เป็นวิธีการ ให้บอนซี่เราไม่ทิ้งใบเป็นวิธีการดูแลรักษาอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่ทำป้าอ้อยทำบ่อยๆแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยพยายามตั้งไว้ให้เห็นแล้วก็ทำได้ วันนี้ป้าอ้อยฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า